ที่สร้างรายได้จากการทำเพลงบรรเลงหรือเพลงทำสมาธิ จริงๆแล้วยุคสมัยนี้มันการมีรายได้ทางเดียวมันไม่พอแล้วนะ เราจะต้องมีอาชีพเสริม อาชีพที่2อาชีพที่3กันแล้ว อาชีพเสริมที่คุณสามารถเอามาทำในช่วงเวลาว่างอ่ะ เอามาทำแบบเป็นอาชีพเสริมได้แบบง่ายๆในช่วงเวลาว่างก็คือการทำคลิปวิดีโอลงตามแพลตฟอร์มต่างๆ การสร้างเพลงมิวสิกวิดีโอเพลงทำสมาธิพวกนี้สร้างรายได้ได้มากมายมหาศาล ครูเคยเอารายได้ของช่องต่างประเทศที่เขาสร้างที่เขาสามารถทำได้เดือนละแสนกว่าบาทจากเพลงทำสมาธิง่ายๆ จนถึงหลักหลายแสนก็มีนะ ต้องไปย้อนดูกันว่าช่องไหน แล้วก็วิธีการทำง่ายๆแบบฟรีๆ วันนี้ก็จะมาให้ไอเดียวิธีการสร้างเพลงทำสมาธิแบบง่ายๆ วันนี้ตัวที่เราใช้นั่นก็คือ Canva ให้ทุกคนเข้ามาที่แอป Canva เลย อันดับแรกเราก็ต้องไปหาคลิปวิดีโอก่อน ในนี้ก็สามารถหาได้คลิปฟรีๆ แล้วก็เลือกตามที่เราชอบใจได้เลย เมื่อเราได้คลิปวิดีโอตามความยาวที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็ไปค้นหาเพลงทำสมาธิง่ายๆแค่นี้2ขั้นตอน แล้วเราก็เอามารวบรวมจัดแต่งให้มันดูน่าสนใจ แล้วก็เรียบเรียงความยาวตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราก็จะได้ผลงานแบบนี้ในชั่วพริบตาเดียว ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการง่ายๆ ทำเสร็จภายในไม่กี่วินาทีอ่ะคุณก็จะได้1คลิปที่จะเอาไปลงแล้ว นี่มันคือหลักการที่หลายคนมองข้ามนะ วิธีการสร้างรายได้ มันไม่ได้ยาก มันไม่ต้องเหนื่อย มันไม่ต้องตากแดด มันไม่ต้องทำอะไรหนักๆอ่ะ บางคนคิดว่าเราจะมีรายได้ เราจะต้องไปทำงานหนัก หรือต้องใช้ต้นทุน หรือต้องมีเงินทุนหรืออะไร จริงๆยุคนี้มันไม่ใช่ไง มันมีหลายช่องทางที่จะทำให้เรามีรายได้เสริมขึ้นมา และนี่ก็คือหนึ่งช่องทางที่ไม่มีต้นทุน แล้วถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องนี้ วิธีการสร้างรายได้แบบไม่ต้องออกหน้ากล้อง วิธีการหาเพลง วิธีการหาคลิปวิดีโอ วิธีการสร้างคลิปแบบไหนสร้างรายได้ คลิปแบบไหนที่เป็นคลิปที่ตลาดต้องการ ครูก็มีคอร์สสร้างรายได้แบบไม่ต้องออกหน้ากล้อง คอร์สนั้นสอนแบบละเอียดมาก สอนเจาะทุกช่องที่เขาทำเงินได้มากมาย แล้วก็ไม่ยุ่งยาก เป็นอะไรที่ทำได้ง่ายๆ คุณแค่ไปแกะตามเขา ทำตามเขา สิ่งที่เขาทำ แล้วก็ในคอร์สนี้ก็ยังมี AI ที่มาช่วยสร้าง ทำให้การสร้างรายได้ของเรามันง่ายยิ่งขึ้น เพราะว่าเรามี AI มาช่วยทำสิ่งที่มันยากๆ แล้วถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ คุณก็สามารถไปเรียนรู้ แล้วก็นำประโยชน์ที่อยู่ในคอร์สนั้นนะเอาไปต่อยอดเป็นอาชีพที่2เป็นอาชีพเสริม เป็นแหล่งรายได้ให้คุณได้เช่นเดียวกัน ใครอยากได้เครื่องมือที่จะไปช่วยสร้างรายได้เป็นช่องทางที่2ช่องทางที่3ก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลย คอร์สสร้างรายได้แบบไม่ต้องออกหน้ากล้อง สอนทุกอย่างที่คุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำคลิปและแหล่งหาเพลงฟรีคลิปฟรีต่างๆมากมาย บ๊ายบาย